อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you
ถึงแล้วค่ะ
โอเค
อากาศดีจริงเลยนะครับที่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะคะ
อ๋อครับอืมพี่แอดไปด้วยกันปะ ไหว้พระ
โอ้มันสูงต่างมันสูงหัวเข่าผมบอกค่อยดี ตามสบายเด้อขึ้นไปเด้อแต่ห้ามไปจีบกันนะในวัดในวานะ
ดู
เทบุตรเทวดา
ชวนเข้าวัดได้ขี้เกียจเลยนะ
ขอพักผ่อนขอเวลาพักผ่อนครับเราตามสบายเด้อ
ครับ
ครับ
เดิมบ้านนี่เป็นบ้านมกขลานแล้วมาเปลี่ยนเป็นบ้านเชิงดอยเมื่อเฮาหนีจากน้ำท่วม หนีจากอุทกภัยน้ำท่วมหมู่บ้านต่ำๆกันได้ปากันย้ายขึ้นมาอยู่ในเชิงเขาในเชิงดอยตีนดอยนี่นะ มาตั้งชื่อว่าเป็นบ้านเชิงดอย
งำ ไอ้ยังนี่สุเขาอย่างเนี้ยไปเลยเนี่ย คนจะรับจะนอนก็นึกว่าสุเขาไปจ่าเขาเหี้ยวกันแล้วมาอยู่อย่างนี้
โอ้ยอย่ามาแจ้งก่อนเอาคนกันเอง
คนกันเองกันเอิงอย่างฮะ
เอออู้กันดีๆกันครับ เนี่ยไอ้ ขอช่วยภูเขาคนเด้อ ขอแย้งเดือดของเขาแล้วขอช่วยภูเขาคือภูเขาได้เป็นดาวได้เป็นนักแสดงสมใจนะ
อ๋อ ใครเป็นดารา
ครับ
พ่อโทธโมสังโฆ ใครเป็นดารา
ก็ได้เปลี่ยนแล้วนะผมเขาจะบรรลุพระคุณให้เลยเนี่ย
โน่โน่ไอ้โน่
น่าจะได้ไอ้อย่างถ้าสุเขาได้เป็นดาราฮะจะได้ไอ้อย่างเนี่ย
นี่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 จัดให้สี่ล้อแดงชุดใหญ่ไฟกระพริบมิบมอบมิบมอบเลย
ใหญ่มากใดล่ำเหลือ
โอ้บัลเล่นบัลเล่นเลย
อลังการ
นี่จะอู้หูฟัง
อะไร
ที่สุเขาเนี่ยมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันดี ดีแล้ว
ดีแล้วไง
แต่
แต่
มันยังขาด
ขาด
มันยังขาด
ขาด
มันยังขาดความเป็นไทย อ่า อันนี้หูดี
ได้
นี่จะบอกให้ฟังมานี่ ต้องอย่างนี้กะ
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เชื่อกะ
คนรูปหล่อได้
ถูกใจนะ แม่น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 
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ <laughs> ไฟกระพริบ
ไหว้พระเสร็จแล้ว มีที่ไหนน่าสนใจอีกครับ
มีหนึ่งกิจกรรมค่ะที่น่าสนใจก็คือการย้อมผ้าด้วยสีของหินโมคคลาน
อือ อืมแปลกดีนะไม่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ
เอ่อของตัวหมู่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะหมู่บ้านอยู่ข้างล่างนี่เองค่ะ
ฮะ
หมู่บ้านเชิงดอย
อ๋อครับ ไปเลยครับ
แม่สมพรสวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าไปตั้งไหนมาเจ้า
หนูเพิ่งไปวัดโมคคัลลานมาค่ะ นี่แม่สมพรนะคะนี่คุณแท่งจากบริษัทภาพยนตร์ที่
ครับ
เจ้าเจ้า
กรุงเทพค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
หนูจะพาเขามาดูวิธีการย้อมผ้าจากหินโมคคัลลานนะคะแม่
เจ้าเจ้าได้เลยเจ้าเจอเลยเจ้า
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่คืออะไรครับแม่สม
อันนี้ฝ้ายสีย้อมสีธรรมชาติเจ้า
อ๋อ
เจ้า
นี่คือฝ้ายที่เรามีอยู่แล้วเนาะครับ
เจ้าฝ้ายที่มีอยู่แล้วเจ้า
อันนี้คืออะไร
หินเจ้า
หิน
เจ้า
หินอะไร
หินมุขลานย้อมฝ้ายเจ้า
อ๋อนี่คือที่มานะ
เจ้า
ของบ้านเราที่ใช้เนี่ยตัวหินมาย้อมสี
เจ้า เจ้า
นะครับแล้ววันนี้แม่จะโชว์อะไรผม
โชว์ย้อมฝ้ายด้วยหินเจ้า
อ่ะผมทำด้วยนะครับอ่ะแม่แม่ โอเค ทำไงให้มันอยู่ติดนะแม่ ก็คือขยำมันเหรอ
ขยำจ้ะเพราะว่า
ขยำขยำ
อืม
ตัวสีนี่ยายใส่ยางกล้วย
โอ้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้
เออ <laughs> ก็ทำตามแม่เขานี่แหละ เออ
<laughs> สนุกไหมคะ
สนุกครับสนุก ดีเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหสีสวยมากไม่น่าเชื่อเลยนะ
สีธรรมชาตินะ
เออใช่เป็นการคิดค้นที่แบบภูมิปัญญาแบบสุดๆเลยอ่ะ จ้าจริง
ดอยมกรานะนี่นะมีหินสามสีจ้ะหินดำหินสีชมพูหินสีม่วงจ้ะว่าหินนี้ได้มาจากพ่อตานี่น่ะเพิ่นไปปะก็ใส่ว่าเพิ่นระเบิดตางนี่น่ะ หินนี้มาออกมามันเป็นสีดำ พ่อตาก็เลยขอมาเนาะเอามาให้ยายทดลองยายก็เอามาตามตามตามแล้วก็เอาย้อมฝ้าย
คืนนี้พักที่นี่นะคะ
โอ้โหบ้านน่าอยู่มากเลยครับ โอ้โห บรรยากาศก็ดีวิวทิวทัศน์ก็สวย ขอบคุณครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปพักนะฮะ
คุณแท่งคะ
ครับ
พรุ่งนี้อย่าตื่นสายนะคะ
อ๋อได้ครับมีอะไรเหรอครับ
จะพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจในหมู่บ้านอีกจุดหนึ่งค่ะ
อ๋อ คืออะไรครับ
ไม่บอก เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
เก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยกันคิดถึงความสุขนั้นอยากจะชวนเธอไปสักครั้งจะพาไปแอวที่เชียงใหม่
ครับบอสครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอจอมทองครับอยู่ที่หมู่บ้านเชิงดอยครับ โหที่นี่สวยครับบอส location นี่โอ้โหผมว่าหลายๆที่นี่ ใช้ทำงานได้เลยครับ ครับผมถ่ายรูปเก็บไว้เพียบเลยครับบอส เดี๋ยวผมจะรีบส่งให้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับ คุณนุ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับตื่นแต่เช้าเลยนะครับ
ก็รอคุณแท่งอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อนี่พี่มอนนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเชิงดอยค่ะ
ฮะ อ๋อสวัสดีครับพี่มอน
ส่วนคนนี้นะคะพี่อ้อค่ะ เป็นประธานศูนย์การเรียนรู้
สวัสดีครับอ๋อคือตรงนี้คือแหล่งเรียนรู้การทอผ้า
ใช่
ของบ้านเชิงดอยใช่ไหมครับ งั้นวันนี้ผมขออนุญาตเยี่ยมชมเลยนะครับ
ยินดีเจ้าเจิญเจ้า
ครับผมอ๋ออันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
มีสองด้าน
ลาย
สวยสวยทั้งสองด้านค่ะ
ลายอะไรนะ
ลายขอเจ้าฟ้า
ดูตรงไหนว่าเป็นขอเจ้าฟ้า
เป็นลายลายลายพระราชทานจากฟ้าหญิงสิริวัณวลีค่ะ
อ๋อท่านออกแบบมาให้
ใช่
การทอจกผ้าลายขอพระราชทานเป็นโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาโดยทรงวางแนวทางให้ชาวบ้านต่อยอดผลงานพัฒนาผลิตภัณฑ์เดิมเพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ริงแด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 งริงแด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 งริงแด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 งริงแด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 ง
ตัวผมชื่อสุริยา
ตุ้งตุงตุก ผมกันนันนาชื่อบัวระวง ตุ้ง
ท่านเห็น
ตุ้งตุ้ง
เราก็อย่างงวยง
ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง
ง
อันนี้บัวระวงและพี่สุริยา เจ้าปี้สุริยา
ว่าจะได้แล้วน้อง
บัวละวง
บัวละวง
เนี่ยเดินทางกันมาไกลตั้งแต่เจ้า
เรื่องเป็นราว
น้องน่ะก็รู้สึกหิวเพราะว่าไม่ได้กินผลไม้รากไม้มาเลย
โอ้บะเป็นน้องอย่างเนอะเดี๋ยวเจ้าปี้ก็จะพาน้องเนี่ยไปหาพระเจ้าตาเพื่อไปหาผลไม้รากไม้คือน้องยังไงล่ะ
เออถ้าเจ้าปี้ว่าอย่างอันน้องบัวละวงก็จะบังคับปะเขาเข้าไปในป่าไปหาพระเจ้าตากับเธอเจ้าปี้
ว่าแล้ว
ริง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 ตุ้ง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 ริงตุ้งตุ้งริงตุ้งตุ้งริงตุ้งติ้งแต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 ง แตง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 วัตถุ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 เป็นอย่างใดพ่องพระเจ้าตา
เฮ้ย
ต้องอย่างนี้สิ
พี่แอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตกใจหมดเลย
ก็มาด้วยกันเนี่ยตามกันมาเนี่ยตัวกันมาเนี่ย
เดี๋ยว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  แล้วไปตบมือให้เขานี่ เอ๊ะ ทุกทีจะไล่ตลอดนี่ดีกันแล้วเหรอ
วันนี้เขาเล่นดีจริงๆเออก็ต้องชมดิเวลา คนทำดีก็ต้องชม
เดี๋ยวดูนี่ชมอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวมีรางวัลด้วย เดี๋ยวเชิญไปกินข้าวด้วยกันเลยครับ
อ๋อเจ้าปีสุริยาอีเฮาก็มาต้องได้หิวแล้ว
แม่นเขาต้องได้หิวแล้วเขาจะได้ไปกินข้าวแล้ว
โอ้ยสายไปกินข้าว
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
โอ้พยาค่ะชุดใหญ่ แดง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 
แจก น่ากินไหม
สุดยอดเลยไล่แมงมุม ขึ้นต้นครั้งแรกขออนุญาตแจกข้าว
เอายังอ่ะ
อร่อยนะคะอันเนี้ย ชิมหรือยังคะ
ชิมไปแล้วฮะ อร่อยมากไข่ปาล์ม
เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะเจ้าเข้ามาแอล ที่หมู่บ้านเชิงดอยของเฮานะเจ้ารับรองว่าท่านจะได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนความมีน้ำใจไมตรีของพี่น้องบ้านโมคคลานเชิงดอยแห่งนี้นะเจ้า
เชิญชวนมาเที่ยวมาแอวในชุมชนของเฮาเนาะมีกับมาเฮียนมาลองย้อมฝ้ายด้วยมัดย้อมสีหินสีธรรมชาติเนี่ยจ้ะ
คืออยากจะได้ส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวหมู่เจ้าบ้านได้มีมีการมีงานทำขอขอฝากถึงท่านทุกคนที่จะมาเที่ยวในหมู่บ้านเชิงดอยของเฮาครับ
ครับขอบคุณนะครับอ่ะของเลยของเลยของเลยโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเริ่ม
อาตา
อันนี้เลย ครับผม
ยินดีเจ้า
โอ้ครับผู้ใหญ่ขอบคุณครับ
เจ้า
โอ้สวยเลยนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ยินดีเจ้า
ก็ มีโอกาสจะขอมาเยี่ยมเยียนอีกนะครับ
เจ้ายินดีเจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
บ๊ายบายเจ้า
อ้าว สองคนนั่นแบบไปด้วยกันครับ อยู่นี่บอก
ว่ามันไป
แล้วแต่พี่แท่งกับพี่นุ่นเลย
ว่าไงคุณนุ่นเห็นแล้วน่าสงสารเนอะ คำเมืองว่าไงน่าสงสาร
เอ็นดู
เอ็นดูเนอะ อ้าวไหนๆมาด้วยกันแล้วไปไปด้วยกันพี่ไป
ไปเพื่อไปไว้แล้วจะได้เป็นดารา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 
เก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยกันคิดถึงความสุขนั้นอยากจะชวนเธอไปสักครั้งจะพาไปแอวที่เชียงใหม่ รออีกไม่นานวันนั้นจะมาถึงวันที่เราได้เจอกันให้เธอกับฉันแอวกันไปทุกที่ อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you